ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับพบผม babaplay ตอนนี้ผมอยู่ในเกม justice online นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆมาดูโหมดใหม่ของเกมนี้นะครับ เป็นโหมด pvp นะ ก็ก่อนที่เราจะไปโหมด pvp เดี๋ยวเดี๋ยวมันติมันเปิดแดงกันหรือเปล่า ก็คือขั้นแรกเลยเราจะต้องเปลี่ยนเซต pvp ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะแตกนะครับ เพราะว่า ใน pvp มันต้องการความถึกอะไรประมาณนี้ เราต้องเตรียมเซตนะครับ เกมนี้สามารถที่จะเตรียมเซตได้หลายแบบ จะเป็น pvp pve พี วี เอ็กซ์ อะไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะเซตเซตให้เหมาะกับโหมดนั้นๆได้ เอ่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น pvp เนี่ย ก็ไปใส่อุปกรณ์ใส่ rune ใส่อะไรให้มันเหมาะกับโหมดนั้นๆ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ มันสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้ ตั้งภาษาไทยก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยน skill ให้เหมาะกับ pvp เปลี่ยนเซตอะไรให้เหมาะกับ pvp แล้วก็เข้าโหมด pvp ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้เพื่อนๆดูโหมด pvp ก็โหมด pvp เกมนี้จะมีหลายแบบ แต่ว่าล่าสุดที่มันเปิดก็คือชิงธง แปดแปด นะครับ ก็ แปด vs แปด คิดของนะครับ เกมนี้โหมดชิงธงมันจะคิดของหน่อย แต่ว่าผมจะบอกเลยว่าสู้ได้ก็คือ เราสามารถที่จะงัด คนที่เติมเยอะๆได้ เพราะของเกมนี้มันจะไล่เลี่ยกัน แล้วก็มันจะมีเพดานของสเกลพลังไว้อยู่ ประมาณว่าสมมติ patch เนี้ยมันมีเพดานไว้ที่ แปดหมื่น อย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมี cap พลังไม่เกิน แปดหมื่น อะไรประมาณนั้น แล้วก็ของสามารถที่จะหาเขาเรียกว่าใกล้เคียงกันได้ แต่มันจะมีของมาอย่างที่หายากจริงๆก็คือพวกสุ่ม พวกสุ่ม rune สุ่ม buff สุ่ม status อะไรพวกเนี้ยหายากจริง มันอยู่ที่ดวงเลยครับ มันอยู่ที่เวรที่กรรม แต่ว่าถ้าอย่างอื่นอะสามารถที่จะหาได้หาเขาเรียกว่าเกียร์หาอะไรก็สามารถหาได้ครับ ก็สามารถที่จะเล่นไปเรื่อยๆก็หาได้ แล้วก็มันมีระบบช่วยผู้เล่นใหม่เยอะแยะมากมายนะ ถ้ามีเพื่อนเล่นหรือว่าเขาเรียกว่ามาเล่นกับกลุ่ม หรือว่ามีคนคอยแนะนำหรือว่าอ่านข้อมูลในกลุ่มยังไงก็ตามทันครับ ก็สามารถเล่นด้วยกันได้ อ่าโหมดนี้ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมบอกกติกา ไปเอาธงฝั่งตรงข้ามมาที่ฐานเราสองครั้งชนะเลยแค่นั้น ถ้าไม่เอาธงก็ตีคนอย่างเดียว มีสองอย่างครับ อะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดู ไม่รู้ว่าจะได้เล่นกับคนกับบอท ไอ้นี้เหมือนจะบอทนะ ถ้าวิ่งแบบเนี้ยเหมือนผมเล่นกับบอทนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามผมไม่รู้ว่าคนหรือเปล่าเนี่ย ไปแบบนี้คือ bot แน่นอน คือฝั่งผมมี bot หลายตัว เออ คนน่าจะน้อย อันเนี้ยฝั่งเขาอาจจะมีคนมั่งมี bot มั่งผสมกันไป อ่ะ นี่เขาก็ mark ผมแล้ว อัดไปก่อน ก็โดนแรงอยู่ครับ ก็พยายามเอาตัวรอดครับ โดนแรง โดนแรง ถ้าอยากชนะเร็วชิงธง ถ้าอยากเอามันก็ตีคนครับ หลักการมีแค่นั้น เหมือนมีใครส่งอะไรมา ถอยไปก่อน อ่ะ ตีก่อน มีคนใส่ ulti นะ ulti นะ ulti ulti ผมต้องบล็อกก่อน ต้องบล็อกก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อนครับ แตกไป เออ เนี่ย จะตีผมเหรอ ได้เหรอ ตีผมได้เหรอ โอ้ยเอ้ย มีหมัด มีหมัด มี มีพิน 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 อ๋อ ลงผิด ลงผิด ยิงไปก่อนแล้วกัน มันไปเอาธงแล้ว มันไปเอาธงคนหนึ่งแล้ว ผมเห็นมันไปเอาธงแล้วนะ อ่ะ ยิงอันนี้ไปก่อน อ่ะ ตายไปนะตัวนี้ เหมือนเขาไปเอาธงนะครับ นี่ ธงธง เดี๋ยวผมตีคนเอาธงให้ ง่ายๆ มาเอาธงไง ต้องห้ามเอาธงมันใช้ skill บินครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ skill ยิงปุ๊บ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 มีคนมากวนด้วยนะ มีแก๊งมีเพื่อนมันมากวนนะครับ นี่ตายคาหน้าบ้านไปดิ เออ อ่ะมีคนจะมาธงอยู่แล้วเออโดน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  skill เสือมีคนชุบ ไปต่อหน้า ตอนนี้เหมือนจ่อหน้าบ้านบล็อกไว้ก่อนครับบล็อกบล็อกได้นะ แล้วก็ฟาดไปนี่ไม่ละ ปบอมตะ skill อมตะไปแล้วก็ลง ลอยเขาแช่แข็งอย่าไปตีครับปล่อยไปก่อน พุ่งไปงัดลอยตีตีแตกนู่นมาเอาธงอีกแล้ว พุ่งไปงัดลอยแตกอย่างเร็วครับนี่ ก็ไม่ต้องสนใจ ฝั่งผมเอาธงมาอ่ะฝั่งผมมีเอาธงแต่ว่ากว่าจะผ่านมาก็ยากเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนปบยิง ยิง skill ไปปับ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  ปับอมตะครับ ถ้าอยู่อะไรที่มันเยอะๆอมตะไว้ก่อนครับอมตะไว้ดีมีคนโยนเสือมาแล้วปักธงอ่ะเพื่อนผมไปแล้วไปเลยไปเลยเดี๋ยวคุ้มกันให้ ไปเลยไปเลยใครเข้ามาเดี๋ยวผมงัดหน้าให้ ตามตามตาม เข้ามาดิเข้ามาดิ stun ก่อนไม่ต้องไปถึงตัวครับเออดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน มาไม่ทันแน่นอนนะโดนกระทืบอยู่แล้ว อ่ะน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือไม่ก็ผู้เล่นใหม่ครับนี่เขาเอาธงมาแล้วครั้งหนึ่งเอามาอีกครั้งหนึ่งทีมผมชนะเลยหลักการมีแค่นี้เล่นแค่นี้อ่ะ ถ้าอยากชนะเร็วนะ ถ้าอยากเอามันก็ตีครับตีไปเรื่อยๆประมาณเนี้ยเออถ้าอยากเอามันก็ตีคนอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าอยากชนะเร็วก็เล่นตามระบบเกมครับก็คือเอาธงไปที่ฝ่ายตัวเองให้ได้ อืมมีขึ้นมาแล้วมีบล็อกนะ บางคลาสจะมี skill block เอาจริงๆไม่ใช่ว่าบางคลาสนะทุกคลาสสามารถไปเอา skill block มาใช้ได้ครับ นี่อยู่หน้าบ้านเลยนะอ่ะ คือบล็อกมันแบบสำคัญบางจังหวะแบบเรากำลังโดนลุมตีนอย่างเงี้ยก็บล็อกไว้อันนี้จะหนีไปครับอมตะท่านี้ผมแตก อ่ะนี่มันเอาธงผมใหม่ละเดี๋ยวเอาผม ulti เลยแล้วกันนะปับไป ulti ปับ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 บุ้มไม่ได้เกิดครับเนี่ยธงอยู่หน้าบ้านเลย ได้เพื่อนผมเอากลับไปคืนนะจริงๆเพื่อนผมใหม่แล้วเพื่อนผมใหม่แล้วไปช่วยเพื่อนผมดีกว่า อ่ะเดี๋ยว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  อ่ะเพื่อนผมโดนกระทืบตายครับธงไม่ได้ไปไหนยิงไปไกลๆก่อนเป็น skill ยิงไกล เข้าไปก็อมตะครับไม่ต้องกลัวใครบาง skill เราอมตะเราก็เข้าไปเลยมันเขาหนีเขาหนีเขาหนีพุ่งไปเขาเอาธงเข้าธงปุ๊บกระโดดกระโดดกระโดดตามไปปุ๊บพุ่งฆ่าเนี่ยมันฟอนมันฟอนเดี๋ยวยิงตัวนี้ก่อนครับมันหนีไปปุ๊บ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 ตายไหมเกือบตายแล้วก็อีกนิดเดียวตายนี่มีการบล็อกครับบล็อกไว้อยู่แล้วก็พอใครมายุ่งก็ฟาดตายไปอีกส่วนใหญ่จะมี bot เยอะครับขนาดผมขึ้น rank สูงๆแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่สุดนะ เกมนี้ rank สูงก็คือ rank สุดแล้วไปวัดกันที่แต้มสมมุติแบบมังกรแล้วก็เป็นมังกรหนึ่ง สอง สามจนไปถึงมังกรพันมังกรอะไรประมาณนี้คือถ้ายังไม่ถึงมังกรก็ถือว่ายังจะมี bot แซมอยู่ครับถ้ามังกรขึ้นไปแล้วจะมีแต่คนใช้บว่าแบบคือมันจะจับแต่คนอ่ะส่วนใหญ่จะมีคนเยอะแต่ถ้ายังไม่มังกรก็ bot จะแซมแบบครึ่งต่อครึ่งเลยมี bot เยอะให้เล่นแบบสนุกขำๆประมาณนี้ อ่ะนี่มีคนเอาธงไปแล้วเดี๋ยวผมคุ้มกันคนนี้เอง อ่ะคุ้มกันวิ่งไปแล้วมึงไม่เอาธงอ่ะเดี๋ยวไปเองก็ได้วะผมเก็บไปเองไปให้ดูเอาพุ่งไป พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปโอ้โห เอามาตาไปก่อน เอามาตามาก่อนโอ้โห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 ให้กูได้บล็อกก่อน บล็อกบล็อกเออไปไปฮิวกูดิฮิวกูดิ เปิดโลกก่อนเปิดโลกก่อนถอยหลังก่อน ไปไปกระโดดก็ไม่ได้นะเอาธงพุ่งไปได้อย่างเดียวพุ่งไปก็ไม่ได้ใช้ skill พุ่งก็ไม่ได้วิ่งช้าด้วยนะ เอาธงมันจะวิ่งช้าครับมันมาแล้วมึงช่วยกูก่อน นู่นมึงช่วยกูก่อนมันยืนดูเยี่ยมมึงช่วยกูก่อนไป ไปเลย ทำไงได้วะมันไม่มีแบบจริงๆมันมี buff วิ่งเร็วนะ ไป จะเดินทำไมนั่นมามาแล้วนั่น ไป <laughs> ถอยหลังจริงไหมโอ้โหตายคา skill ธงอยู่นั่นเพื่อนเก็บพาไปอีกนิดเดียวนี่ก็ชนะแล้วเนี่ยเนี่ย เก็บก่อนที่ธงมันจะ warp ไปเดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้อ่ะได้แล้วได้ได้ต่อได้ต่อวิ่งไปวิ่งไปเกิดมาพอดีเลยแล้วเก็บนะวิ่งไปวิ่งไปคือคนที่ตายอ่ะที่เป็นธงแล้วตายอ่ะเกิดมาก็จะได้ธงเลยนะก็คือไม่ต้องกดมันมาแล้ว เดี๋ยวนะถอยไปอัน skill ไอ้นี่ไปเออยิงไปช่วยช่วยช่วยวิ่งไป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 อีกนิดเดียวเออมันตายแล้วมันคงไม่มีใครแล้วจะชนะแล้วอีกนิดเดียว วิ่งไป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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียวอ่าเรียบร้อยครับชนะ แค่เนี้ย ชิงธงง่ายๆครับนี่อันนี้คือ เอ็ม วี พี ครับ คนที่ฆ่าเยอะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละแต่มันเป็น เอ็ม วี พี นี่ ก็ประมาณนี้โหมดชิงธงเอาบรรยากาศโหมดชิงธงมาให้ดูส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแนว pvp ตีกันก็มีหลายโหมดให้เล่นนะครับแต่ว่าบางโหมด เพื่อนๆต้องทำเซต pvp นะถ้าไม่ทำเซต pvp นี้บอกเลยว่าแตกแล้วก็ต้องทำหินทำอะไร pvp นะอย่างเช่นบางโหมดที่ผมจะไปเล่นเนี่ยมันจะมีหินที่ผมต้องทำอย่างเช่นเนี่ยดินไฟอย่างเงี้ยก็คือทำให้ตัวถึกแล้วก็ตีแรงแล้วก็ตีที่ทำให้คนอื่นแบบห้ามรักษาห้ามฮิวอะไรเงี้ยมันจะต้องทำหินนี้ให้ดีให้เหมาะกับสาย pvp แล้วก็เซตก็ต้องทำให้เหมาะกับสาย pvp rune ที่ใส่ก็ต้อง rune สำหรับสาย pvp อีกแล้วมันจะ pvp ได้สนุกแล้วก็เหมาะสมกับโหมดนั้นๆครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาบรรยากาศของโหมดชิงธงมาให้ดูใครที่สนใจก็ลองโหลดมาลองเล่นดูกันครับสำหรับเกม Justice Mobile นะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย